สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้เรามากินขนมจีนกันวันนี้ ขนมจีนน้ำกะปิเรณูนครนะคะ ทักทายทุกคนด้วยค่ะ ยามเย็น ทักทายยามเย็นนะคะ ให้เยอะมากนะคะ ชุดละยี่สิบบาท ใช่ไหมเธอ ชุดละยี่สิบหรือยี่สิบห้า อันนี้น้ำปลาร้านะคะ ขนมจีนน้ำปลาร้า นะ เรณูนครจะกินนะน้ำกะปิกับน้ำปลาร้าเป็นหลัก แล้วก็จะมีน้ำยาป่า น้ำยากะทิ นะใครอยากชิม ขนมจีนอบแห้งเรณูนครนะคะ เดี๋ยวจะปัก ไลน์ ไอ ดี ให้นะคะ สั่งได้ สิบแพ็คเก้าสิบเก้าบาท สิบห่อเก้าสิบเก้าบาท เดี๋ยวกัดพริกเพิ่ม ไม่ต้องใส่เยอะ ไม่ต้องปรุงอะไรมากมายค่ะ เพราะว่าแม่ค้าเขาปรุงมาแล้ว รสชาติเขาก็ปรุงมาแล้ว ใส่แค่พริกก็กินเลย อันนี้ขนมจีนแม่โก๊ะนะคะ ขนมจีนร้านแม่โก๊ะ อยู่บ้านนาโดนใหม่ ตำบลโคกหินแห่ อำเภอเรณูนครนะคะ เป็นร้านแบบว่าร้านดังเลยนะ เขาจะออกบูธตามงานต่างๆนะคะ ร้านนี้นะ ฉ่ำ ส่วนใหญ่เราจะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเติมอะไรนะคะ เพราะว่าน้ำ น้ำอันเนี้ย พวกเนี้ยเขาปรุงรสมาแล้ว แม่ค้าเขาปรุงรสมาแล้ว อืม ใส่แค่พริกก็กินได้แล้ว แกมผัก เพราะน้ำปลาร้าของแต่ละเจ้าเนาะ เขาก็จะปรุงรสชาติมาให้มันกลมกล่อมแล้ว มันจะมีรสเค็มอยู่แล้ว เค็มนัวอยู่แล้ว เราก็เติมแค่รสเผ็ดเข้าไปหน่อย กินกับผักหน่อยอะไรบ้าง ห่อนี้ยี่สิบบาท ขนมจีนต้นตำรับเรณูนคร เนี่ย ในหนึ่งห่อเขาจะแถมพริกกับน้ำตาล แต่เราไม่ชอบใส่น้ำตาล ใส่พริกไปก็ไม่หมด ดื่มด่ำรสชาติความ original นี่ <laughs> ทักทายกันค่ะทุกคน ณชาพาแซ่บวันนี้มากินขนมจีนเรณูนะ เพิ่งล้างถ้วยมายังไม่ได้อาบน้ำ กินขนมจีนก่อน ซื้อมาเมื่อตอนบ่ายสี่โมงใครที่อยากกินขนมจีนเรณูนครนะคะ สั่งได้ที่ ไลน์ เอ็น เอ ดี ซี เอช เอ แปดแปด ณชาแปดแปด นะ เก้าห่อ เอ้ย สิบห่อ เก้าสิบเก้าบาท ค่าส่งมาเหมา สามสิบบาทนะคะ ทั่วประเทศ ใครสนใจกดสั่งมาได้เลย นะ ต้นตำรับเรณูนครแท้ค่ะ <coughs> ใครที่เคยมาเที่ยวนครพนม มาเที่ยวพระธาตุพนม พระธาตุเรนูนะ ต้องมาลองชิมรสชาตินะ ขนมจีนดั้งเดิมแท้ๆ
ข้างบนเขามีแปลงการซ้อมยังตกลง ยังเลยเฮ้ยทำให้หน่อย อ๋อจะบอกว่าแปลงของเราเนี่ยแปลง ดี ไอ วาย ถ้าเกิดว่าใครคิดอะไรไม่ออกนะครับผมจริงๆมันไม่จำเป็นต้องเป็นแค่ต้นตะไคร้นะที่จะเอามาทำแปลงเพราะว่าจริงยอดหญ้าอะไรที่มันแบบมันไม่มีพิษหรือไม่มีผลอะไรต่อร่างกายเนี่ยสามารถเอามาใช้ได้เช่นกันเอามาให้มันเป็นคู่กันแล้วก็ปลูกก่อน
อืม ไม่ต้องปรุงอะไรเลย ก็คือมีรสชาติในตัวของเขาแล้ว เพราะว่าเขาทำมาจากน้ำปลาร้าเนาะ น้ำปลาร้าเจือจางปรุงรส เขาปรุงมาแล้วเราไม่ต้องปรุงอะไรเยอะแยะเลย แล้วร้านเนี้ยเรากินตั้งแต่สมัยเรียน จนไปทำงานต่างจังหวัดมาสิบกว่าปีกลับมาร้านเขายังเปิดอยู่เลยอะ
ของฝากให้พี่ตั้มด้วยกัน
ไม่อร่อยจริงอยู่ไม่ได้อะคิดดูเดี๋ยวมันก็ต้อง เป็นรสชาติที่ นะ ชาวบ้านนิยม อืม กินกับผักแม่แมงลัก ที่จริงขนมจีนเรนู มันจะมีผัก ก้านจอง ลวกอันนี้เราไปซื้อตอนเขาจะปิดร้านแล้วมันหมด ผักก้านจองลวกนี่แล้วก็ชะอม เม็ดกระถิน ตีนไก่ต้มอะไรพวกเนี้ยไข่ปิ้งอะไรเงี้ยจะเป็นเครื่องเคียง ของชาวเรณูนครเวลากินขนมจีน เขาจะเน้นผัก น้ำกะปิน้ำปลาร้าอร่อยแล้วใส่เส้นสดๆบีบสดๆกินกับผัก เป็นเบสเลยเป็นพื้นฐานเลย ส่วนเครื่องเคียงต่างๆพวก ไข่ปิ้ง ตีนไก่ต้มอะไรอย่างเงี้ย แคบหมูเนี่ยจะเป็น ของเสริมมาของข้างเคียง อืม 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 ทักทายคนที่เข้ามาใหม่ค่ะ รสชาติพาแซ่บวันนี้ พามากินขนมจีนตอนมื้อค่ำ อืม ยอดผัก ดอกผักอีตู่ อืมเหลืองซ่า อืมซ่ามาก
นกเขาโฮมโซลูชั่นช่วยได้ทุกเรื่องบ้านเลือกสินค้าบริการงานช่างและออกแบบ
อย่าเลยดีกว่า
อืม
ฮะ เลยยากมากเลยนะพี่
อืมยี่สิบบาท เต็มจาน ยี่สิบบาท นี่ใส่พริกไปแค่นิดเดียวนั่นยังเผ็ดขนาดนี้
ถามว่าข้างนอกดูเหมือนสุกเรียบร้อยนะ
นะ
แต่จริงๆแล้วข้างในที่เรามองไม่เห็นนะ
มันอาทิตย์เลย
อืม
มันก็สุกเหมือนเดิม ต้อง กูเหนื่อยกับมึงมากเลย นี่เดี๋ยวจะเฉือนให้ดูว่าข้างในเป็นไง
เป็นไงอะ ไม่เข้าเลย ออกแรงเลยดิ เฮ้ย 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 เฮ้ย
อ่า เยี่ยมเลย
อืมแล้วว่าจะดิบแหละอันเนี้ย
ข้างหลังนี้ได้แล้วนะแต่ว่าอยากให้น้ำลง น้ำข้น ได้
แต่สวยด้วย
อื้อหืออย่างสวยครับ
ฝาก ฝากปลาย่างไว้กับแมวให้ผมเนี่ย
น้ำนะครับ
อืมแมวรู้เลยว่าต้องกิน
อืม ยี่สิบบาท
น้ำออก
จะหมดแล้ว เติมผักหน่อย ผักเหลือเยอะ
น้ำหยดติ๋งติ๋ง
นี่
แต่ตรงเนี้ยได้ใต้เนี้ย
ตอนนี้ก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน มันจะหมดแล้ว กินผักรอบนี้ก็เก็บจาน อย่าลืมกดติดตามนะคะ ฝากนัชชาพาแซบด้วยนะคะ Subscribe YouTube ด้วยนะคะ ทักทายกันรอบหน้า สวัสดีจ้า